มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตั้มมาแล้วครับ อัปเดตสต็อกรถ7ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล ที่สำคัญเป็นรถบ้านเป็น Honda CRV 1.6 DTE ปี 2017 สีขาวเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ 629,000 บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ 599,000 บาท ด้านหน้าของก็ได้มา ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมไฟ daytime กระจังหน้าเป็นโครเมียม ตรงกลางเป็นโลโก้ของ Honda ครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมๆ จากโรงงานขนาดของยาง 235/65 R17 หน้ายางดอกนี่เต็มๆครับ ภายในตัวรถเป็นสีโทนดำ คอนโซลเป็นสีดำพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงมีหน้าจอมาให้เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าดูแลไปมาค่อนข้างดีครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ถือได้ว่าค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งที่สำคัญเจ้าของเก่าดูแลไปไหนมาค่อนข้างดีครับ ด้านท้ายของตัวรถเดิมๆจากโรงงานตรงกลางเป็นโลโก้ของ Honda มุมด้านซ้ายเป็นโลโก้ของ CRV ที่สำคัญรถคันนี้มีกล้องถอยหลังไว้ด้วยครับ ภายในห้องเครื่องดูแห้งๆสะอาดตาคราบน้ำมันเยิ้มๆไม่เคยมีเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตร เป็นรถบ้าน 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซลที่สำคัญราคาไม่แรง สนใจรถติดต่อมาที่เบอร์ 0863030300 หากคุณหารถรุ่นนี้อยู่ รถคันนี้ไม่ควรพลาดครับอย่าลืมโทรมานะครับ